สวัสดีท่านที่รักและชื่นชอบกล้วยไม้ทุกท่านนะครับ สวัสดีวันอาทิตย์นะครับ วันนี้มาขายของอีกแล้วช่วงบ่ายเนาะ วันนี้ได้อะไรมานักติดตามชมก่อนนะครับ เข้ามาดูก่อน อันนี้จะเป็นกุหลาบขาวนกพิราบนะครับเนาะ ใบก็จะลายๆเหมือนปีกนกพิราบนะครับเนาะ <laughs> ใช่ไหม ปีกนกพิราบลายแบบนี้หรือเปล่าครับ <laughs> จินตนาการล้ำเลิศเนาะอันนี้เนาะ <laughs> ใบมันก็จะเป็นจุดๆเป้าๆแบบนี้นะครับ เป็นธรรมชาติเนาะ ธรรมชาติสร้างมาคือเป็นแบบนี้ คือเขาจะอยู่อารมณ์เหมือนอยู่ป่าแดดนะครับ กล้วยไม้ช่วงนี้มันก็จะดูเป็นแบบว่าเฉาๆนิดนึงนะครับเนาะ เพราะใกล้จะออกดอกแล้ว เขาไม่ค่อยได้กินน้ำนะครับ อยู่ในป่าเราเวลาเราปลูกกุหลาบขาวนกพิราบเราไม่ต้องแกะมัดออกนะครับคุณผู้ชม เราหากระถางแล้วก็หากาบมะพร้าวเป็นกาบแบบนี้นะครับ ลองตรงก้นกระถางไว้สัก 2-3 ชิ้น จากนั้นเราก็เอามัดกล้วยไม้วางไปเลยนะครับ ไม่ต้องแกะออก ถ้าแกะเชือกที่มัดไปนะมันก็จะเป็นการแบบปลูกยากนิดนึงละเกะละกะอะไรอย่างเงี้ย มันจะไม่อยู่ทรง เพราะว่าถ้าเราปลูกแล้วมัดแบบนี้ก็คือจะเข้าทรงง่ายเลยนะครับเนาะ แล้วข้างๆเราก็หากาบมะพร้าวนะครับมาหนุนหนุนหนุนอีกสัก 1-2 ชิ้นนะครับ จากนั้นก็รดน้ำได้ตามปกติ ถ้าเรารดน้ำปุ๊บประมาณสักอาทิตย์หนึ่งใบที่เป็นลายๆพวกนี้มันก็จะหายไปแล้วก็จะเป็นสีเขียวเป็นปกตินะครับ ปลูกแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนชุดนี้ก็จะเป็นเอื้องเข็มขาวเนาะ เข็มขาววันนี้ก็จะเป็นป่าแล้งนะครับ ป่าแดดอยู่ป่าเดียวกับกุหลาบนกพิราบเนี่ยแหละครับกำลังจะออกดอกแล้วนะคุณผู้ชม ไม้ช่วงนี้มันก็จะเฉาๆเนาะ โปรดทำความเข้าใจด้วยนะครับเนาะ มันจะไม่สดไม่ใสนะครับนะ เพราะเขาจะเริ่มออกดอก กล้วยไม้ป่ายิ่งแห้งยิ่งออกดอกเยอะนะครับ อันนี้กุหลาบขาว อันนี้ก็จะเป็นเขาแกะเหมือนกันนะครับ เอื้องเขาแกะเนาะ วันนี้อาจจะมาต้นเล็กนิดนึง แต่ว่าได้หลายหลายต้นนะครับ นี่ ขายเป็นมัดนะครับ ชุดนี้ขายเป็นมัดหมดเลย กุหลาบขาวก็ขายเป็นมัด เข็มขาวก็ขายเป็นมัดนะครับ เขาแกะก็ขายเป็นมัดนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพประกอบทั้งหมดให้ดูเลยนะครับ กุหลาบขาวนกพิราบเข็มขาวนะครับ แล้วก็เขาแกะเนาะ ส่วนมาชุดนี้ก็จะเป็นกล้วยไม้ดินนะครับเนาะ เขาจะเรียกกันเอื้องไผ่นะครับเนาะเอื้องไผ่ ขายเป็นมัดแบบนี้นะครับอันนี้ปลูกกับดินได้เลยนะครับวัสดุปลูกก็จะใช้เป็นกาบมะพร้าวก็ได้นะครับเนาะสับสับสับผสมทรายผสมดิน หินอะไรพวกนี้ได้หมดแล้วพวกนี้อยู่พื้นดิน ถ้าจะเรียกชื่อสวยๆก็ต้องเป็นยี่โถปีนังนะครับเนาะยี่โถปีนังนี่กำลังออกดอกดอกสีม่วงนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพประกอบให้ดูไม้ชุดนี้ค่อนข้างเลี้ยงง่ายนะครับนะดอกสวยแปลก นานๆได้มาทีนะครับเป็น 2-3 ปีนะกว่าจะได้มานะชุดนี้ ท่านไหนชอบสะสมก็ จัดได้เลยนะครับเนาะเขาจะเรียกเอื้องไผ่นะถ้าเพราะๆหน่อยก็จะเป็นยี่โถปีนังนะครับ หรือจะเป็นอีกชื่อหนึ่งก็เป็นอะไรหญ้าจิ้มฟันควาย ควายนะครับฟันควาย <laughs> เลี้ยงง่ายนะครับออกดอกแล้วกำลังออกดอกแล้วด้วยขายเป็นมัดนะครับสนใจก็ทักไลน์มาได้เลยนะครับ 0882721656 ช้าหมดอดนะครับรีบๆหน่อยนะของมีจำนวนจำกัด กุหลาบขาวนกพิราบนะครับ เข็มขาว เขาแกะ นะครับแล้วก็ยี่โถปีนังนะครับยี่โถปีนัง อันนี้เลี้ยงง่ายนะสวยมากเลยไม้สดมากเลยครับเขาจะชอบอยู่ที่แบบว่าชื้นๆเย็นๆหน่อยนะครับเนาะยี่โถปีนังนี่นะครับนะ วิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อนคุณผู้ชมสนใจก็รีบโทรมาได้เลยนะครับ 0882721656 นะครับ โอนก่อนได้ก่อนนะครับเนาะไม่มีปลายทางนะครับต้องขอโทษด้วยนะครับ มีความสุขกับการปลูกกล้วยไม้นะครับลาไปแล้วครับสวัสดีครับ